วิธีการบริหารเบี้ยประกันชีวิตนะครับ เรามีทางเลือกอยู่ 2 ทาง ทางแรกเลยคือจะสู้ต่อไหม อันที่ 2 เลยคือเราหยุดมันเลย ถ้าเราจะสู้ต่อนะครับ จะมี 4 วิธีในการบริหารเบี้ยประกันชีวิต วิธีที่ 1 เลยนะครับ ก็คือขอลดทุนประกันชีวิต เมื่อเราลดทุนประกันชีวิตลงเบี้ยที่เราจ่ายมันก็จะน้อยลงตามไปด้วย แต่ข้อเสียของมันเลยคืออะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่เราขอลดทุนประกันชีวิตลงนะครับ ในอนาคตเราจะขอเพิ่มขึ้น อันนี้ต้องเหมือนกับต้องสมัครประกันชีวิตใหม่ อันที่2เลยเมื่อเราลดทุนประกันชีวิตลง ในถ้าทุนประกันชีวิตตัวนั้นนะครับกรมธรรม์ตัวนั้นเนี่ยมีมูลค่าเงินสดอยู่ทางบริษัทประกันชีวิตจะคืนมูลค่าเงินสดให้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วมันจะต่ำกว่าเบี้ยที่เราจ่าย บางครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเบี้ยที่เราจ่ายไป เราได้เงินกลับคืนมาน้อย เหมือนเรากับเราขาดทุนดีๆนี่เอง เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้เรื่องของลดทุนประกันชีวิตก็พิจารณาดูนิดนึง อันที่2เลย เปลี่ยนงวดการชำระเบี้ย คือธรรมดานะครับ ถ้าเราสมัครเบี้ยรายปีอยู่คือจ่ายปีละครั้ง บางครั้งเวลาจ่ายเบี้ยปีละครั้งเลยเนี่ยเงินออกมาก้อนใหญ่เลย ถ้าเรารู้สึกไม่ไหวงั้นเราก็เปลี่ยนงวดชำระเบี้ยเป็นเบี้ยรายเดือนซะนะครับ แทนที่จะจ่ายทีเดียวปีละครั้งก็จ่ายเป็นเดือนละครั้ง ข้อดีคือจากการภาระในการจ่ายแต่ละงวดมันจะน้อยลง แต่ข้อเสียเลยก็คือการจ่ายปีละครั้งจ่ายเดือนละครั้งนะครับ เบี้ยที่จ่ายรวมทั้งปี จะแพงกว่าการจ่ายเบี้ยปีละครั้งนะครับ อันถัดมาที่ 3 เลยก็คือจ่ายเบี้ยประกันในระยะเวลาผ่อนผัน คือบริษัทประกันชีวิตนะครับจะมีกฎหมายคุ้มครองพวกเราอยู่อันนึงในฐานะผู้ถือกรมธรรม์ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงเวลาครบชำระเบี้ยเนี่ยเราจะมีระยะเวลาในการจ่ายเบี้ยนี่ครับได้เลทหลังจากวันครบชำระเนี่ยอีก 30 วัน โดยที่ความคุ้มครองยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็เหมือนกับเรายืมเงินบริษัทประกันชีวิตมาใช้โดยที่เราไม่เสียดอกเบี้ยสัก 30 วัน ก็คือจ่ายมันช้าลง แต่อย่าเกิน 30 วันนะครับจ่ายอยู่ภายใน 30 วันนะความคุ้มครองยังมีอยู่เหมือนเดิม ภาระเบี้ยที่เราต้องจ่ายยังเท่าเดิมอยู่เหมือนเดิม อันที่ 4 คือขอกู้เงินจากกรมธรรม์ คือกรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับ เมื่อเราจ่ายเบี้ยไปสักระยะหนึ่งเลยเนี่ยมันจะมีมูลค่าเงินสดอยู่ ทีเมื่อมีมูลค่าเงินสดอยู่นะครับ ถ้าเราจำเป็นต้องใช้เงินแต่บังเอิญตอนนี้เราไม่มีเงินมาจ่ายเบี้ย เราสามารถกู้เงินจากกรมธรรม์ประกันชีวิตได้นะครับ กรมธรรม์ของเราเองนั่นแหละตามมูลค่าเงินสดที่เรามีอยู่ นี่คือ 4 วิธีของการสู้ต่อ แต่ถ้าเราอยากจะหยุดล่ะ หยุดยังไงบ้าง การหยุดนะครับ อันที่1เลยคือขอเวนคืนเงินสด ก็คือจบกันละไม่สู้ต่อไม่ทำอะไรทั้งสิ้น ขอเอาเงินสดกลับคืนมาเลย วิธีนี้นะครับ ถ้าเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตทั่วๆไปเนี่ยเรามักจะขาดทุน เพราะมูลค่าเงินสดมักจะต่ำกว่าเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปเยอะ อันที่2คือใช้มูลค่าเงินสำเร็จ การใช้มูลค่าเงินสำเร็จนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเราขอหยุดละแต่เอามูลค่าเงินสดตัวที่เรามีอยู่ในกรมธรรม์เนี่ยมาจ่ายเบี้ยต่อละ ทีเมื่อจ่ายเบี้ยต่อนะครับภาระหนี้ภาระเบี้ยเราไม่ต้องจ่ายอีกแล้วแต่ความคุ้มครองมันยังวิ่งต่อทีเมื่อมันวิ่งต่อนะครับมันจะวิ่งไปขนาดไหนก็คือวิ่งไปเท่ากับอายุกรมธรรม์เท่าเดิม แต่ความคุ้มครองมันจะลดลง นะครับถ้าอันสุดท้ายเลยอันที่3ของการหยุดนะครับก็คือการใช้มูลค่าขยายเวลา การใช้มูลค่าขยายเวลาก็เหมือนเดิมคือเราหยุดชำระเบี้ยไปเลยไม่จ่ายเบี้ยอีกต่อไปละทางบริษัทประกันชีวิตก็จะมูลค่าเงินสดเราเหมือนเดิมนั่นแหละมาจ่ายเบี้ยแทนเราต่อทีนี้จ่ายเบี้ยแทนเราต่อนะครับคำว่าขยายเวลาแปลว่าอะไรแปลว่าทุนความคุ้มครองเท่าเดิมแต่ขยายระยะเวลาความคุ้มครองออกไปนะครับทีนี้ขยายระยะเวลาความคุ้มครองออกไปเนี่ยจะขยายไปมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมูลค่าเงินสด ที่เรามีอยู่นะครับว่ามันมีเหลืออยู่มากหรือเหลืออยู่น้อยเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจนะครับเรามีอยู่2ทางเลือก1สู้ต่อหรือจะหยุด ถ้าสู้ต่อนะครับก็มีลดทุนใช้ระยะเวลาผ่อนผันเปลี่ยนงวดชำระเบี้ยหรือขอกู้จากกรมธรรม์ แต่ถ้าจะหยุดก็คือมีขอเวนคืนใช้มูลค่าเงินสำเร็จหรือใช้มูลค่าขยายเวลา จะใช้วิธีไหน นะครับอันนี้ปรึกษานะครับปรึกษาตัวแทนประกันชีวิตที่เขาดูแลเราอยู่เขาจะช่วยให้คำตอบหรือให้คำแนะนำที่เหมาะสมได้ครับ